สวัสดีครับเพื่อนๆนี้เราก็เอายางมาปลูกซ่อมนะครับ เพื่อนๆได้ดูครับ บรรยากาศวันนี้เรามาแล้วครับเพื่อนๆเราไปดูกันเลยครับ ทีมงานเรามา รวมน้องผมด้วยครับสี่ท่านนะครับ วันนี้ก็ถามทำไมเอามาเยอะ ปกติในสองคนก็ได้นะครับ สองคนนี่ร้อยร้อยห้าสิบต้นนี่สบายแล้วครับ แต่เพราะเราเราต้องการให้งานเสร็จไวๆไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่า ดูท้องฟ้าเนี่ยครับ ถ้าเราทำงานช้าเนี่ยมัน มันจะลำบากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็รถรถกระบะมันจะขึ้นตรงนั้นไม่ได้นะเพื่อนๆตรงนั้นครับ นี่ ทีมงานเราก็ขุดแล้วนะครับเพื่อนๆขุดไปเอออย่างเงี้ยใช้ได้ละ แถวนี้มันเป็นมุมเลี้ยวรถนะครับนี่มันเป็นทางรถ ให้ทางรถเขาชาวบ้านเขาเข้าได้นะเพื่อน ก็เอารุ่มมารวยกันไปนะครับ เดี๋ยวผมก็ ผมจะมาขุดตรงนี้นะเพื่อนนี่ นี่ขุดตรงนี้ ผมจะไปเอา ผมใช้ ใช้เสียมเอาครับเพื่อนๆเพราะว่าใช้จอบมันไม่ได้นี่นะให้เพื่อนขุดตรงนี้เดี๋ยวผมไปขุดตรงนู้นนะครับ นี่ส่วนผมก็ <laughs> เอาปุ๋ยใส่ตรงนี้เพื่อนๆดูครับดู เออปุ๋ยใส่อย่างนี้ครับมันง่ายดีครับ <laughs> พกติดพกติดเอวแล้วครับ ปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพเราเอาลองก้นหลุมนะครับ
ตั้งก้นบ่ขายเลี้ยงเป็นแถวก็
ไอ้ไม่พอติดบนไว้ให้กูสองคนครับ
บ่ได้พอเสียได้ฮะ ย้ำแนวกับขึ้นไปกันได้นะ พุดผมเขาก็นอก
บวชมา
เนาะ
เขามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ พูดมันโดนดอยเจ้าโคมันบ่แรงเนาะ
บ่แรง
แต่แถวนี้มันโอ้เขาเขาปลูกเนี้ย มันสับปะหลัง ดินเสียม
ไหนแล้วดิ โคตรงาม ไปก่อน
พอละ
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมทดสอบไตเติ้ลปลูก <laughs> ปลูกเป็นเป็นเป็นปฐมฤกษ์นะครับเอาเอาปลูกผมปลูกก่อนนะครับ
งามๆนะ
เดี๋ยวดินขวางไว้ไก่เนอะ เพราะว่ามันดินมันอยู่ไก่แล้วมันเพาะบ่ได้มันเป็นปลาขี้หญ้า นี่เพื่อนๆเราเอาตากิ่งยางไปทางทิศเหนือหรือทางทิศตะวันออกนะครับ นี่เพื่อนๆนี่ทางทิศเหนือไปด้านนู้นนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าเอาไปทางเราไปทางทิศตะวันตกไม่ได้นะเพราะว่าแสงแดดมันจะมาทิศตะวันตกนะเพื่อนๆ อันนี้มันก็จะ ต้นมันยังเล็กอยู่นะครับเพราะว่าตาเขาจะจะตายนะครับเราต้องเอา เอาตาต่อกิ่งนี้ไปทางทิศตะวันออกก็ได้หรือทิศเหนือก็ได้นะครับมีอยู่สองทางเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวก็หันหลังเข้าแสงอาทิตย์นะครับตอนตอนตอนเย็นนี่แสงอาทิตย์มันจะจัดจ้านนะครับ บ่ายโมงเนี่ยครับเพื่อนๆ วิธีการปลูกต้นกล้านะครับ ตอนนี้ผมหน้าที่ผมก็ขุดนะครับ แล้วก็ นู่นครับมันพื้นที่มันเป็นร่องยาวนะเพื่อนๆ ส่วนแถวนี้นะครับส่วนผมนะมันยาวไปตรงนู้นครับหน้ากว้างก็ประมาณสัก สิบห้าเมตรแต่มันยาวไปนู่นครับประมาณไกลมากนะครับ ไกลเข้าไปโน่นนะครับประมาณสัก ครึ่งกิโลเมตรนะครับประมาณห้าร้อยเมตรได้นู่นนั่น เพราะพื้นที่เขาแบ่งกันมันเป็นที่ยาวๆนะครับ เพราะว่าถนนมันอยู่ด้านถนนมันอยู่ด้านนี้นะเพื่อนนี่ด้านที่อยู่ติดกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยนี่เป็นทางเข้าถนนนะครับ เพื่อนๆ ก็สมัยก่อนก็โบราณเขาก็แบ่งกันยาวๆแบบนี้นะครับพื้นที่มันไม่สวยแล้วครับแบบยาวๆแบบนี้ครับ <laughs> หน้าแคบนะ แต่ความยาวมันยาวสี่ไร่นะเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงจะ ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอทำงานเดี๋ยวรีบๆเพราะว่าฝนจะลงมาแล้วนะเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวจะลำบากขุดลำบากมากถ้าฝนลงครับลาไปก่อนครับ